ที่3ก็คือวะลายะซนูนและไม่ผิดประเวณีการซินาหรือผิดประเวณีการคบชู้สู่ชายที่นำไปสู่การซินาเนี่ยถือเป็นบาปใหญ่เนื่องจากว่า ซินาหรือการอยู่ร่วมกันระหว่าง ชายหญิงหนุ่มสาวฉันสามีภรรยานั่นเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดลูกเกิดชีวิตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุฮยีเป็นเจ้าของชีวิตอัลลอฮีคอละกัลเมาตะวัลฮายะห์อัลลอฮฺสร้างความตายแล้วยังสร้างการมีชีวิตดังนั้นการเกิดขึ้นมาของคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ต้องได้รับอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติดังกล่าวคือการแต่งงาน ดังนั้นสามีภรรยาคือผู้ที่ได้รับอนุมัติจากพระเจ้าที่จะอยู่ร่วมฉันสามีภรรยาได้แต่ถ้าหากใครที่ละเมิดขอบเขตดังกล่าวแสดงว่าเขากำลังละเมิดขอบเขตหรือเป็นเหตุทำให้ชีวิตหนึ่งเกิดมาอิสลามถือว่าการที่จะมีชีวิตหนึ่งเกิดมามันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครละเมิดในสิ่งนี้ไม่ขออนุญาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนผ่านการแต่งงานก็ถือว่าทำบาปใหญ่และบาปใหญ่ที่มันเกี่ยวข้องกับการละเมิดขอบเขตคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนี่คือ3บาปใหญ่ที่อัลลอฮฺบอกว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะมัยยัฟอันซาลิกะยัลกออะซามะใครที่ทำความผิดดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่ยูฎออัฟละฮุลอาซาบุยอมัลกิยามะติวะยัคลุดฟีฮิมุฮานะจะได้รับการลงโทษแบบทวีคูณในโลกหน้าและอยู่ในนั้นเป็นระยะเวลานานหรือตลอดกาลนั่นคือความผิด3บาปใหญ่แต่ความผิดที่ว่าใหญ่นี้3ประการผมจะบอกตอนท้ายนี้เนี่ยว่าอิลลามันตาบะ มันมีสิ่งที่ใหญ่กว่าความผิดเหล่านั้น แม้แต่การตั้งภาคีแม้แต่การทำความชั่วที่ฆ่าชีวิตใดโดยไม่ชอบธรรมการผิดประเวณีการซินาอัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตาม ทำแบบนี้เนี่ยบาปใหญ่นะนอกจากคนที่ตาบะเตาบะตัววะอามะนะกลับมาศรัทธาวะอามิละอามาลันซอลิฮะและทำความดีลบล้างความชั่วอัลลอฮ์สัญญาฟะอูลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนะตคนเหล่านี้อัลลอฮ์จะเปลี่ยนความชั่วของเขาที่เคยทำความผิดดังกล่าวนี้และความผิดอื่นๆให้เป็นฮัสนะตความดีดังนั้นกลับมาสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะพบว่าอัลลอฮ์เนี่ยเมตตาจริงๆกลับมาสู่การเป็นอิบาดุรเราะห์มานเป็นบ่าวของผู้ทรงเมตตาและจะไม่พบแล้วนะครับว่าใครจะเมตตากับเรามากกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเคยกล่าว เคยบอกกับคุณพ่อของท่านว่าฉันอะคอฟูไอยามัสสกะอาซาบุมินัรเราะห์มานฟะตะกูนะลิชชัยฏอนิวะลียาฉันกลัวเหลือเกิน ว่าคุณพ่อจะถูก